สวัสดีจ้าพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนตีนไก่นำกันจ้า ต้มตีนไก่ให้สุกจ้ะ ใช้เวลาโดนพอสมควรจ้ะ ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีจ้ะ มันจั่งสิเปื่อยดี เปิดไฟต้มน้ำเดือดเดือด เดี๋ยวเราสิเอาเส้นสปาเกตตีเส้นน้อยๆจ้ะไปต้ม สิค่อยกดเขาลงน้ำจ้ะ ระหว่างที่รอเส้นสปาเกตตีอันนี้เป็นเครื่อง ที่เราสิเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็สิมีข่าตะไคร้หอมกระเทียมใบบักกูด แล้วก็พริกแห้งจ้ะ ตะไคร้ก็เป็นตะไคร้แห้งใบบักกูดแห้งคือเก่าจ้า
ใส่กระชายนำจ้า เมื่อกี้พิมลืมบอกจ้ะ กระชายหัวใจสำคัญเลยจ้ะ
ต้มจ้ะ สปาเกตตีเราสุกแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างน้ำพักไว้จ้า จับเป็นชิ้น พิมพ์สิเอาเกลือกับน้ำปลาร้าใส่จ้ะ ไปประมาณนี้ก่อน ถ้ายังบ่แซ่บเดี๋ยวเราสิปรุงต่ออีกจ้ะ เกลือจ้าประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ ชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ บ่มักบ่ใส่เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดตามที่เรามักจ้ะ สำหรับพริกแห้งพิมพ์บ่ได้ใส่หลายเม็ดเด้อจ้ะ เพราะว่าพิมพ์สิใส่เป็นพริกแกงนำจ้ะ ระหว่างที่รอเครื่องปรุงที่เราสิเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น เดี๋ยวเราไปจับเส้นสปาเกตตีก่อนจ้ะ ไปเจ็ดแปดนาทีแล้วพิมพ์ก็สิเอาไปปั่นจ้ะพี่น้อง ตักเอาทั้งหมดนี่ไปปั่น ถ้าใบบักกูด อันนี้มันมีแข็งๆ เราดึงออกจ้ะ ดึงแบบนี้จ้ะ เพื่อมันสิบ่ได้เป็นก้างหลายจนเกินไป เดี๋ยวสิตักทุกอย่างเอาไปปั่นจ้ะ
หม้อน้ำเราก็ต้มไว้นี่ละจ้ะ สิเอาน้ำเปล่าใส่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาไปปั่นจ้ะ ปั่นให้เขาละเอียดแล้วพิมก็สิเทลงในหม้อประมาณครึ่งหนึ่ง
ที่เหลือพิมพ์สิเอาปลากระป๋องใส่แล้วไปปั่นแล้วก็พริกแกงจ้ะ พริกแกงเผ็ดพิมพ์สิใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ปลากระป๋องก็หนึ่งกระป๋องน้อยจ้ะ หมดนี่ไปปั่นจ้า เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อให้เขาได้ปั่นง่ายจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มใส่ในหม้อจ้า น้ำล้างโถ ใส่กะปิลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ เราก็สิปรุงรสตามเรา เรามักเลยจ้ะพี่น้อง จากนั้นพิมพ์สิใส่ลูกชิ้น ลงไปจ้ะ ลูกชิ้นนี่บ่ได้ เอ่อ เอาไปล้างน้ำก่อนมื้อนี้ แบบแช่แข็งเลยจ้ะ เป็นลูก อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาจ้ะ ตีนไก่ที่เราต้มสุกแล้ว พิมพ์สิเอาแต่ตีนไก่เด้อจ้ะลงมาใส่ ต้มต่อไปอีกให้ลูกชิ้นสุกจ้ะ พิมพ์สิใส่น้ำปลานิดหน่อยจ้ะ มื้อนี้พิมพ์สิใส่น้ำตาลทรายไปประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ ชิมรสถูกใจเราแล้ว ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ปิดเตาเอาไปตักเสิร์ฟจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิซิมเบิ่งจ้ะ
อืม แซ่บ ไปกินต่อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า รสชาติก็ปรุงเอาตามที่เฮามักเลยจ้ะ พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า